เก่งจริง
นึกว่าจะเล่นมุกเป็นโจร
โจรขโมยปล้นหัวใจอ่ะ
โจรปล้นใจ
มุกอย่างนั้นให้ต้อลเล่นเถอะครับ
เออ ครับ
ผมไม่อยากเป็นโจรครับผมเลยฮะ
ยังไงครับ ยัง
เอาบนก่อนบน
บ่นกันนะฮะ ช่วงนี้ครับขอบ่นเลยแล้วกันนะฮะเรื่องคนอื่นเขาก็เรื่องสภาพดินฟ้าอากาศนะผมก็ไม่อยากจะซ้ำกับใครนะฮะผมก็ขอเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศนี่แหละครับผมเพราะว่ามันโอ้โหมันแปรปรวนจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหฝนตก แดดออกนกกระจอกเข้ารังหรือว่าหนาวก็หนาวหนาวฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับไอ้ช่วงที่แห้งแล้งก็แห้งแล้งคือมันเหมือนแบบไม่ตรงตามฤดูกาลที่มันเคยเป็นมาอย่างผมกลับบ้านเชียงใหม่นี่โหนึกว่าจะหนาวนะฮะไม่หนาวเลยครับผมก็อยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะฮะเป็นปกตินะฮะยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะฮะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะยืดอกพกถุงนะฮะถุงผ้านะครับผมก็ยังไงก็ช่วยกันทุกคนครับ ฮะ
เกือบขึ้นฉอชิง เริ่มเลยค่ะ
วันเด็กครับสมัยเด็กนะฮะถ้าถามว่าผมใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรผมต้องบอกเลยครับผมไม่อยากเป็นอะไรเพราะผมหลับสนิทตลอดคืนผมไม่ฝันเลยนะครับผม หาด้วยหาด้วยนะครับตอนเด็กๆจริงๆผมอยากเป็นหมอครับอยากเป็นหมอเพื่อรักษาคนไข้ผมเป็นคนที่มีจิตใจดีฮะโตมาผมรู้ว่า IQ ผมอาจจะไม่ถึงนะฮะก็เลยไปเป็นหมอนวดแทนนะครับผมไปเรียนนวดแทนหมออะไรนะ หมอสูไม่ได้ครับผมหน้าตาไม่ได้นะฮะมันดูไม่ดีนะครับผมเป็นคนมีจิตใจดีครับผมไม่ทำอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ผมมาเป็นนักร้องดีกว่าครับก็ร้องเพลงมาประกวดมาเรื่อยๆจนได้เข้ามาเป็น AF เนี่ยครับผมแล้วก็ได้เข้ามาเล่นละครเวทีนะฮะได้มาเล่นกับพี่ปาล์มนะครับผมเรื่องสุนทราภรณ์นะฮะ The Musical หนึ่งในดวงใจด้วยนะฮะสุนทราภรณ์หนึ่งในดวงใจ The Musical มันชื่อยาวไปไหน นะฮะก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมเรื่องนี้นะครับรับรองว่าใครที่ได้มาดูแล้วสนุกครับแน่นอนครับมีความสุขกลับบ้านแน่นอนสุขกันเถอะเรา เอ็มเธียเตอร์ด้วยนะครับอย่าลืมมา ครับ
ต้นเป็นคนแบบ hard sell มาก
เรื่องมาที่ถูกคนมากเลยนะ
ต้น hard sell มาก